ครับ
ธรรมะคือเรื่องของการใช้ชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับพระกับชีกับบวชไม่บวชโกนหัวไม่โกนหัวนะเมื่อใดที่ใครเอานำเอาสิ่งที่พระเจ้าสอนคือศีลสมาธิปัญญาทานศีลภาวนาเอานำมาปฏิบัติก็จะเห็นเลยว่าความทุกข์เขาบางลงน้อยลงแค่นั้นแหละ
จริงครับแม่ครับ
อ่า ไม่ได้เกี่ยวบางทีต่อให้บวชโกนหัวแล้วไม่นำมาปฏิบัติไม่ได้ต่างนะไม่ได้ดีเพราะชุดนะ
ครับ
อ่าไม่ได้ดีเพราะเครื่องแบบไม่ได้ดีเพราะมีคนนับถือมากไม่ใช่นะดีเพราะการประพฤติปฏิบัติของเขาเองเพราะจิตของเพราะใจของเขาเองคุณธรรมเนี่ยถ้าจะพูดถึงเคยมีคนมาถามว่าดูมีธรรมดูคนมีธรรมเนี่ยดูได้ไหมพอพอดูได้ไหมถ้าจะพูดถึงดูมันดูไม่ได้หรอกไม่มีใครรู้ใครหรอกแต่ถ้าจะดูก็ดูจากดูจากการกระทำของเขานั่นแหละ
ครับ
เพราะการกระทำของเขาแหละเปิดเผยทุกอย่างที่เขามี
ใช่ไหมครับแม่
โอ้โหมันแสดงออกตรงๆมีธรรมมากเลยแต่ไม่เคยเสียสละอะไรเลยมีธรรมมีที่ปากไงมีธรรมรู้ธรรมแต่ถ้าถึงธรรมมันไม่มีตัวมันจะมีเจ้าของได้ยังไงทีเนี้ยถึงบอกว่าความคำว่าธรรมจริงๆเนี่ย ถ้ามองนะก็คือพื้นฐานเลยนะคือความกตัญญูกับความเสียสละมันมันมันเป็นพื้นฐานเป็นคุณธรรมใจดวงนั้นจะเจริญขึ้นถ้าไม่มีความกตัญญูไม่ระลึกถึงคุณเหมือนเราเนี่ยอยู่ในเนี่ยเป็นนักบวชเนี่ยเราก็ต้องรู้คุณของคนเกื้อกูลเราให้เรามาเขาเกื้อกูลเราเพราะอะไรเพราะให้เรามาภาวนามาฝึกตนแล้วเอาความดีตัวเนี้ยกลับไปสอนเขาอีกทีนะแต่การที่เรามาอยู่โอ้โหกูมีบุญน่ะ
อืม
เนี่ยเอามาให้เนี่ยได้บุญนึกออกไหม
ครับ
มันเป็นความหลงที่โอ้โหหนาแน่นมากๆเลยแหละถ้าจะมองอย่างนั้นทีเนี้ยถึงบอกว่าทุกอย่างต้องประกอบด้วยปัญญาประกอบทั้งผู้ให้วัตถุที่ให้และผู้รับประกอบกันหมดท่านใช้คำว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยเขาปลูกมันน้อยหาหาหานาดีๆทุกอย่างมันมันมันมีคุณค่านะเรามันต้องประกอบด้วยการมองด้วยสติปัญญาด้วยการสังเกตด้วยการแยบคายจริงๆทำที่ไหนก็เหมือนกันก็เหมือนกันแหละถ้าเราเหมือนกันเราต้องดูหัวใจเรา
ครับ อืม ครับ
ว่ามันเหมือนกันจริงไหมส่งผลหมดเลยส่งผลขึ้นมาเนี่ยบางทีอารมณ์ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในแต่ละขณะของเรามันไม่ได้ส่งมาจากอย่างอื่นนะส่งมาจากสิ่งที่เราสะสมไว้นี่แหละที่มันขึ้นมาเนี่ยมันเคยเห็นตัวเองโกรธได้ทั้งวันไหมหงุดหงิดทั้งวันเออทำไมกูเกิดมาเพื่อหงุดหงิดเลยเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมอ่า
มันมันไม่ทั้งวันหรอกครับแต่เดี๋ยวมันก็วนมาใหม่ครับแม่
โอ๊ยเราเห็นเราทั้งวันเลยเห็นเห็นหงุดหงิดหงุดหงิดทุกอย่างเห็นเวลาเนี่ยเขาแบบคนเดินแรงหรือหมาเห่าก็หงุดหงิด
อืม
หมาเห่าทำไมใกล้ๆกู <laughs> บางทีคนเดินมาแรงๆก็เดินอะไรแถวนี้นึกออกไหมคือโทษทุกอย่างก็เลยโอ้
ครับ
พอมันขาดสติมันก็ขาดปัญญามันไม่เคยเห็นเลยว่ามันออกไปเสือกกับเขาทุกเรื่องเลยมันคิดว่าแต่เสียงมารบกวนมันไม่เคยเห็นเลยว่าเราเนี่ยออกไปรบกวนเสียงอยู่ตลอดเวลาแต่พอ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 ฟังเพลงมันก็เสียงเหมือน
อืม